ขาดนะ
เอาเพิ่นแล้วงานและติ
อีหยังนี่อีหยังนี่สิไปไส
เพิ่นแล้วงานและติ
สิไปไส
เดี๋ยวแม่สาวพอดมาจ้า
งานแต่งสาวพรนี่มวยลาว
แม่นสาว
ยังไปใส่ไฟแน่เห็นแล้ว
เขาคือว่า เขาคือว่าหนูยิง
ค่อยดังเรายิงค่อยยิงในสาย
เขาคือว่าดัง
คันบ่ฮักก็คือบ่บอกกันแต่ที่แรกคุณ
สิไปไสก่อนสิไปสิไปสิไปงานเพิ่นบ่นี่
แม่นค่ะ เพิ่นแล้วและติ
สาวพรสาวพรสาวพร
อืม
งานคนแล้วแล้วหนู
เพิ่นแล้วแต่เว้นแท้
มันจะพรยืมเทียขางผู้สวยสู่เขาสาวพรบ่นี่
บอ
ปวดตันเนาะ
อัน สาวฮอนสิมางานมันพี่น้องแล้วที่นี่งานเขาแล้วแล้ว
เออ
ถ้าสิถ้าใส่สูทสิมาขาด
งานมันงาน
สุสาวตีแล้วเบิ้งหนูหนูชุดนี้หนูได้มาจากไหนหนูหนูได้เหี่ยมากลางทางเหรอลูก
สุดสุดแม่เยเวิร์น
เธอหมุนดู
เขาคือว่าหนูดังแล้วยิง
ค่อยดังแล้วยิงค่อยยิงในสายคันบ่ฮักก็คือบ่บอกกันแต่ที่แรกพุ่นบ่าวแม็กน่ะเลาหลอกลวงเด้อ
เอาคือเฮ็ดคือวะเอาสาวเต้นสาวเสียเสียได้มั้งไง
นี่นี่นี่
มาหนูหนูจะมาดเองเหรอคะ
หนูจะมั่นเอง
ใช่ค่ะ
ป้าแต่งตัวครึ่งงำแต่งตัวงำเจ้าสาวคนนี้นี่
อุตส่าห์ไปเอากำกำไรกับหลวงปู่มาพุ่นได้นี่
คือมาใส่รูปประคำมานำคือมาหอยรูปประคำมานำรถคันที่ปานนั้น
บ่ได้ บ่ได้เลย
สาวเสียสิน
ไปพ่อแล้วยังอายคน
นี่ว่าอายหยังอยู่นี่ สาวพรเนอะคือว่าถือสาวแม็กเอิญเอิญถือบ้าแม็กถีบไปกลางทางเลย
บ่าวแม่ครีมแล้ว
เมื่อคืนนี่เฮ็ด
คิดกันเรื่องอย่าง
เออผิดกันเรื่องหยังบ่นี่
บ่าวแม็กแล้วเครียด
เครียดว่างไหน
บ่รู้บ่บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง
บ่ทันได้เบิ่งอยู่อิหยังนะลืมว่า
จัดเต็มมีชุดใหม่ให้ด้วยใช่ไหมแดนเซอร์
แม่นค่ะแดนเซอร์มีชุดใหม่
ป๊า ด
แม่นสุดนี่บ่
พร้อม
ชุดนี้ดิ
ส่วนนี้ก็ไม่อยู่
อันนี้หนูขึ้นร้องเพลงค่ะ
เพลงอย่าง
ป๊าด
เจ้าสาวครึ่งวันค่ะ
โอ้ย
เอา sample
บ่
เอาทดสอบ
sample
บ่ได้
ลองมึงดูเอา
บ่ได้
เอานิดเดียวนะเอาลองลอง
มันสลายพี่น้องอย่าพูดนะสุดแดนเซอร์ใหม่มาแล้ว
น่าจะพูด
อุ๊บ มองลง
งานเขาแล้วแล้ว เดี๋ยวเก็บกีด้วย
อะไรนี่
อุ้ย
อ๋อยืนคู่
มายืนคู่กันดู
ยืนคู่ยืนคู่
ป้า
อุ๊ย
ป้าถุงน่องแหม่
โอ้ยอ่อนซ้อน
ถูกต้องทำไมมีคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมใส่ถุงน่องขนสัตว์อะ
มี
ทำไมไม่ใส่ส้นสูงมา